สวัสดีครับ
ไปตกปลากัน
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำอะไรกันครับผม
ตกปลาครับ
อ้าวรายงานตัวหน่อย อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อชาแนลครับ แก๊งป่าบอลครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อชินอนครับ
อยู่แก๊ง
คิมครับ
โนมิคิมชื่ออะไรครับ
ชื่อปืมครับ อยู่แก๊งอภิชาติฟาร์มครับ
โอ้โหสามคนสามแก๊งเอาแล้ว วันนี้จะทำอะไรครับผม
แข่งกระตกครับแข่งกระตก
วันนี้จะตกปลา
แข่งกระตกเลย
ตกที่ไหนครับ
อ่างเก็บน้ำใช่
อ่างเก็บน้ำคลองโบด อันนี้ชาแนลไหนหันหลังนี้ชาแนลแก๊งป่าบอลนะครับผม อันนี้ซีนอน แก๊งโนบิคิมเด็กชายปื้มโอ้โหอภิชาติฟาร์มก็มานะครับผม ไปเริ่ม มันลกไปเปล่าขอนไม้ไปดินู่นน่ะ
มีน้ำหน่อยนึงตรงไหนมีน้ำ
เด็ดดูเลย
โอ้ยนะตม
อุ้ยอุ้ยพ่อไปเร็วพ่อไปดูด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเต็ม
แล้ววิ่งแล้วไม่ดู <laughs> วิ่งลงมาอะทำไมวิ่งลงมาไม่ดูเลยรู้ว่ามันเป็นแอ่งน้ำอ่ะ ตายแล้ว โอ้โห ค่อยๆเดินดิมาถึงจ้ำอ้าวมาเลย
แล้วหนูจะตียังไง
ต้องรอให้ตัวแห้งใช่ไหมเนี่ย
แล้วจะตียังไงอะรออยู่เนี่ยแล้วจะตียังไง
เดี๋ยวดิ
ตรงเนี้ยเล่นน้ำได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยอ่างเก็บน้ำเนี่ย
ของปื้มตีไกลเว้ย
โอ้โห ยังไม่ได้ตีเลย
แต่ตัวเปียกแล้ว ต้องนั่งรถเปียกๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ฟาร์มเป็นไรครับ
ขาด
อะไรกัดครับ โอ้โห จบกันอภิชาติฟาร์ม
นั่งอยู่เป็นเพื่อนกูหน่อย เอาเหยียบคันเบ็ดอีก
ขอบคุณนะ ขอบคุณ